โอ้ย10 ล้อสะดุ้งละ มาตั้งตัวได้
เคลื่อนรถเคลื่อนรถเคลื่อนรถเคลื่อนไปอยู่แล้วก็ยิงไม่ได้ลงไม่ได้
อ้อมยิงทางไหนต้องเพศหรือลำพูน
จะแซงหรือว่าทางหลังเลย ข้างหลัง ข้างหลังเนี่ยนะ ประมาณเคลื่อนรถ นี่ปืนปลอมโอเคนี่ปืนปลอมที่ปืน
ดูรูปเลยอ่ะ
ปืนปลอม ลักษณะพอมาถึงจุดยิงลักษณะยิงเนี่ยแล้วยิงลักษณะแบบไหน เอามือสองข้างอ้อม อ๋อสองข้างอ้อมเลย ลองเอาเคลื่อนไอ้หนุ่มเคลื่อนไปหน่อยเคลื่อนไปหน่อย ประมาณไหน แซงไหมโอเค ประกบ ไหมประกบข้างไม่ประกบเลยประมาณขนาดนี้เลย แล้วเขายิงยังไงตรงเนี้ย ซ้ายหน่อยป่ะหรือว่าแนวนี้เลย
มันโดนตั้งแต่คนอ่ะ
โดนต่ำ
ข้างหรือเปล่า เฉียงไว้ทางไหน
อย่างแล้ว
นี่เลยเนาะไม่อะไรอ่ะ
อ๋อ แนวนี้เลย
แสดงท่าทีแสดงท่ายิงโอเคอ่ะขบวนถอยหน่อยครับอย่าขออนุญาตเชิญลักษณะท่าทีครับ ลักษณะท่าทางการ
ไม่สนท่ายิงจริงๆอ่ะ
อ้อมไกลไหนอ้อมนี่หรือว่าพาดบ่า
แน่แน่
อ๋อนี่เหรอ
อ๋อ
ไม่ต้องอบ
นี่ถูกต้องไหมเนาะ
ครับแล้วยิงตามรถแสลงแล้ว
หมายถึงว่ารถ
เดี๋ยวสักครู่นะสักครู่นะ
ล้มจุดไหนริมทางใช่ไหม
รถที่รถล้ม
เคลื่อนรถมาตรงนี้เลย
รถล้มบอกว่ารถมันจะ
รถล้ม
ถ้าโอบมันไม่ได้พี่เอากุญแจมือออกก่อน
แล้ว พอเรายิงเสร็จนี่รถขาดไปเลยไหมหรือรถเราล้มเนี่ย ล้มด้วยล้มแล้วยังไงต่อแล้วก็ ไปเลยรถคันนี้เป็นรถ
อ๋อวัตถุของกลาง
แต่เคยยิงปืนมากี่ครั้งแล้วเนี่ย สองสามครั้งแล้ว เจ็บไหม จริงไหม ชินละ โบ้เนี่ยมันไม่จริงเลยสองสามครั้งแล้ว แล้วสองครั้ง ครั้งนั้นไปยิงอะไรกับใคร ยิงแก้ว ซ้อมเคยยิงมาก่อนเคยซ้อมยิงมาก่อน
ว่า รถมา